ถึงบ้านแล้วนะ สาวน้อย เราจะไปไหนดีอะ ไม่รู้เราจะไปไหนอะ โอเคไหม นี่ ทำให้ดู อุ้ย โอเค เอ๊ะ ไหนดีนะ อันนี้ นี่มีที่โทรศัพท์ โทรศัพท์ มีโทรศัพท์ไอโฟน เฮ้ ระเบิดไปเลยโทรศัพท์ เฮ้ย นี่ แล้วก็พังไง เฮ้ เอาไม่เอาสีดำอ่ะฮะ ฉันจะเป็น สีฟ้ากันละกันนะ โอเค อุ้ย เปิด ปิดไหนด้วยอ่ะ นี่ เลยกระเป๋าแล้ว แล้วก็ต่อไป มามี่ มาม่า อยู่นี่ โอเค ใจดีมาก แคมปิ้ง แคมปิ้ง เรดี้ โอเค มาทำไอดีกัน ไหนดีนะ แล้วก็ต้องนี่ไง กระเป๋าจ้า ไอรีนค่ะ ไม่มีอะไรไอรีนอ่ะ นี่ไงไอรีน ไอริน เดี๋ยว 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 กด เอ้า มันติดบั๊กอะ ไม่อยากติดบั๊ก เราลองหาเธอเป็นยังไง อ่ะ ลืม ทิ้งจักรยานดีกว่า อ้าว นอน จะทิ้งที่นอนทำไมอ่ะ ไม่มีที่นอนหรอก รอแป๊บนึงนะ โอเค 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 ผ้าห่มนี่ นี่ เดี๋ยว ผ้าห่มแล้ว เราก็ขาดอะไรดีล่ะ ขาดที่นอนสีเขียว สีนะ โอ๊ย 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 เก็บตุ๊กตา เอ๊ะ ตุ๊กติ เอ๊ะ ไม่ใช่ตุ๊กติ <laughs> นี่มันตุ๊กตา เอ๊ะ แล้วก็มีแก๊ปตุ๊กตา นี่ นี่ ไม่มีอะไรอีกนะ นี่ มีโคมไฟด้วยนะ นี่ กดไฟแล้ว รักเธอ รัก รักเธอ มานั่งกัน เราจะไปเข้าค่ายก่อนจะนอนนะ ความดี วันพระ ก็ต้องวันพระก่อน ได้เวลาร้องเพลง ได้เวลาดูทีวีแล้ว ได้เวลาดูทีวี ได้เวลาดูทีวีแล้ว ไปเปิดทีวีกัน จะได้ไปนอนสักที
โอเค โอเค ปิดเลย
รถสีชมพูพัง
เฮ้ย เปิดดิ ปึ๊ก
เฮ้ย ดูไม่จบเลยอ่ะ ไม่เข้าใจ เรานอนดีกว่า อุ๊ย วันนี้จะนอนกับใคร เดี๋ยวไปอ่ะ ปิดม่าน แล้วก็นอนดีกว่า โอ๊ย ไม่ดื้อค่ะ แล้วจะมา 2 ทุ่ม ฮะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย นี่ ไอรินตื่นได้แล้ว โอ๊ย คุยไฟ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ โอเค โอเค กลับ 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 โอเค กลับบ้านกัน